เราจะผ่านมันไปได้ยังไงครับ ดู โอ้โห ลำบากชิบหายเลย ยังไงก็ต้องผ่านไปให้ได้ครับ วันนี้เราเอาเจ้าตัวซูมไฟนะครับผมซูมไฟ เนี่ย ซูมไฟ เดินไปสวน ด้วยสภาพถนน แบบนี้ สภาพโคตรแย่อย่างกับทานไปนรกเลยครับ โหยเฮีย กูนึกว่า ไอ้อะไรนะ ที่หมก โคลนของควายอ่ะกระทิงอ่ะเนี่ยเอาดู มันไปแช่ไหม ซูมไฟกูเปื้อนหมดเลยดู เปื้อนเปื้อนเปื้อน โห อีกไกลครับผมบรรยากาศดูครับโคตรดีครับดีสุดๆเลย บอกให้น้องมารับอยู่นะ ไม่มาสักทีอะ เหนื่อยอีตายแล้ว โหยลมเย็นดีครับผม ลมเย็นมาก เดินมาสองก้าวก็เจอโคลนอีก ลำบากชิบหายดูดูหมู่บ้านครับผมหมู่บ้านอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่ นี่ตอนนั้นจะเป็นสองพี่น้องนะครับผม ประวัติสองพี่น้องนะครับดอยสองพี่น้อง นี่นะมาแล้วมาแล้วมาแล้วน้องมาแล้วครับน้องมาแล้ว ไม่มาตบหัวดูนั่น มาแล้วครับมาแล้ว สถานที่เราเดินมาครับดูนู่น บ้านเราจนนะเธอไหวเหรอ เธอทนได้เหรอ ไป ให้รอนาน เออ ไป โอ้ยเฮีย เอาดีๆนะ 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 ดีๆนะ โอ้โหเสียวเสียว ถ้าใครผ่านถนนนี้ได้นะครับผมบอกเลยว่าสอบใบขับขี่ได้เลย สบาย สบายสุดๆสบายชิวฉลุยเลย ส ไปขับขี่สบายเลย ดู เอา เอาดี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  โอ้โห เอาดิใจเย็นใจเย็นเบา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  เบาเบา ช้าช้า อย่าเร็วอย่าเร็ว อย่าเร็ว โอ้ย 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 ใจเย็นนะ เบาๆก็ได้เบาๆมีคน มาอยู่นะ เออคนละเลนคนละเลน คนละเลนคนละเลน เออ โอ้โห เบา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  เบาเบาเบา เบาเบา เบา เบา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  เบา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 โอ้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 เฮียโอ้ย สุดยอดความลำบาก เส้นทางที่โหด ครับ โอ้โห เบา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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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 ใจ โอ้โห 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 มันจะไปยังไงเนี่ยเราต้องเอารถขึ้นมาใช่ไหมรถอยู่ไหนครับแม่ รถอยู่ข้างล่างเนาะ โอ้โห จอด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 โอเค อ๋อ โอ้โห อยู่นะครับเขากำลังเก็บพริกอยู่นะฮะ พ่อกับแม่ นี่คือไร่พริกไร่ข้าวโพด ไปไหน เหรอ ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเดินไป คือตอนนี้เราจะเอารถคันนี้นะครับผมรีโวสี่คูณสี่เนี่ย เราจะเอาขึ้นไปเนี่ยเมื่อกี้เส้นทางที่เรามา แม่นบอกเลย โอ้โห สุดยอดดู ดูสิว่าผมจะขับขึ้นได้ไหม โค้งก็ไม่มีครับ ตัวนี้นะครับรถคันนี้คือรถรีโวสี่คูณสี่ที่ ใส่ด้วย ล้อแล้วก็แหนบไม่ได้เสริมนะครับ มีกันชนท้ายกันชนหน้านะครับเวลาผมจะขับขึ้นไปเนี่ยผมจะใส่ไอ้ โฟวินขึ้นไปนะครับโฟวินตัวนี้ก็เป็นพริกพริก ที่เก็บมาจากข้างบนนะครับเราต้องขนขึ้นมานะ แม่งโคตรโอ้โหลำบากชิบหาย ใครเป็นสะพ้ายนี่คิดยากเลย <laughs> ไม่หรอกผมไม่ให้ทำแบบนี้แล้วเนี่ย ผมต้องใส่ โฟไฮอ่ะโฟโลอ่ะต้องใส่โฟโลขึ้นไปอ่ะถึงจะขึ้นได้เส้นกับเส้นทางเมื่อกี้โอเคนะครับเดี๋ยวเราลงไปกันเลยดีกว่าแล้วโอเคครับผม